ไอ้ราศีไพรหรือเปล่า
ใช่ไหมครับ มันขึ้นไหมครับ อ้าวสวัสดีครับทุกคนวันนี้ยืนยันตัวตนจาก ภาพสดจากหมายตกปลาวันนี้นะครับ สวัสดีครับเอา เช้าวันแรกของการปิดเทอม ระยะสั้นๆนะครับไปชมบรรยากาศ หมายตกปลาวันนี้นะครับทุกคน โทษทีครับ ชื่ออะไรนะครับ ผมจะได้เรียกชื่อถูก
อ๋อชื่อจู้ครับ
วันนี้ผมอยู่กับน้าโจนะครับน้าโจหมายแตกนะครับ วันนี้ นะครับรายงานตัวแล้วนะครับ
ครับ
ขออนุญาตนะครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้มีตัวแน่นอนนะครับ น่าจะมันๆทุกหมายนะครับ วันนี้เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะครับ
มา
โอ้โห วันนี้
มีตัวหรือมีแห้ว
วันนี้กระชอนพร้อมนะครับ วันนี้ลงคันไปสองสี่หกแหม วันนี้เราใช้อุปกรณ์ ดูนะครับ อุปกรณ์ของนานา นาโจ้นะครับ โอ้โห วันนี้พร้อมเลยทีเดียว รอฟังเสียงนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรครับวันนี้
อ่าตัวสัญญาณเสียง
ตัวสัญญาณเสียงนะครับ ไม่ต้องใช้กระดิ่งเนาะ ถ้าปลากัดทีหนึ่งก็เสียงจะแบบดังมาเลยครับทุกคน โอ้โห แบบดีเลย นะ อยากมีอย่างนี้ โทษทีครับ ตัวคันนี่ สนนราคาที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไหนครับ
ผมขอทราบราคาหน่อยครับเนี่ย
อ๋อ
มันชื่อว่าอะไรครับ น่าจะชื่อดีเลยเนี่ย
คันไหน
ทุกคันแหละ
ทุกคัน พันพันนิดนิด
พันนิดๆนะครับทุกคน
พันนิด
นาโจมาแล้วนะนาโจว่าคันละพันนิดๆนะ
คันนะครับ ครับถ้าโลกก็ถูกอยู่โลกประมาณห้าร้อยลงมาป่า
อืม นั่นดีเลยทีเดียว
ถ้ามีมีราคาหน่อยก็ตัวนู้นบีจีตัวนู้นจะมีราคาหน่อยนะ
นี่ครับตัวนู้นใช้บี
ก็คาด
จี นะครับทุกคนอุปกรณ์วันนี้นะครับ
อ่าคาดสิ
ของนาโจนะครับ วันนี้ครบเลยทีเดียวนะครับ
สายหวานครับ <laughs> ตกหวานหวานนะครับ
แต่ผมว่าชอบเวทอ่อนๆนะ ผมใช้เวทสปิวว่าหกสิบสองอะเวลาปลามันแบบดึงแบบสนุกนะผมว่า
อันนี้แปดสิบห้ามีอยู่คันหนึ่งสิบยี่สิบ
ผมว่าชอบหวานๆแปดสิบห้า อันนี้คือเวทอ่อนที่สุดในเพื่อนแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับที่
แล้วผมมาใช้แบบสายประหยัดเนาะตกสปิวด้วยเอาคันสปิวก็ตกหกสิบสองเวลาปลามันดึงทีโอ้มันนี่
อันนี้แปดสิบห้าครับตอนนี้
มัน มันต้องใช้แบบฝีมือนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
หกสิบสองผิดคิ้วนิดเลย
แล้วสายเอ็นนี้ใช้สายเอ็นนี้ใช้สายเอ็น
อ๋ออันนี้อันนี้สิบห้าปอนด์โหลด
เบอร์อะไรครับเนี่ย สิบห้าโหลดใช่ไหมครับ
ครับ
ขออนุญาตดูใกล้ๆนะครับทุกคน ก็ใหญ่อยู่นะ
สิบห้าโหลดของไทลีน
สิบห้าโหลดไทลีน ไทลีนสิบห้าโหลดนี่ยี่ห้อคันเบ็ดนะครับ ไม่ต่ำพัน ลอกก็ตกที่ราคาห้าหกร้อยโอ้สำหรับใครที่ชอบนะครับ เพื่อนๆแนะนำเลยครับ ชอบบรรยากาศหมายตกปลามาได้เลยนะครับทุกคน เอา ฝากเป็นกำลังใจให้นานาทุกหมายในวันนี้นะครับ ในการตกปลาเนาะผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ในวันนี้ นะ โน่นนะครับ นานาอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น โน่นครับ เนี่ย แต่ละจุดนะครับทุกคน นี่ครับ อ๋อ วันนี้สายๆก็น่าจะมีเข้าบรรยากาศตอนเช้าดีมากครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลง คลิปเลยแล้วกันนะครับวันนี้ปลาขึ้นดีจริงๆเดี๋ยววันนี้รอชม เดี๋ยวผมรอนั่งฟังเสียง เสียงเอ่อหวอนะโจ้ฝั่งนู้นแล้วกันนะครับนะเดี๋ยววันนี้มีผลงานแน่ๆถ้าได้ยินเสียงหวอเราจะวิ่งมาถ่ายคลิปนะครับ มันขึ้นบ้างหรือยังครับนะโจ้
ขึ้นอยู่นะ
ขึ้นใช่ไหม
เมื่อกี้
แหม
หนึ่งแน่
โอ้ยไม่กวนละ ไม่กวนละครับ
ไม่รู้กี่ตัว
ไม่กวนนะโจ้แล้วเชื่อผมว่ามีตัววันนี้ เพราะว่าสังเกตดูทุกหมายเข้าได้ตัวกันหมดนะครับ เอาละครับไม่กวนนะโจ้แล้วครับไม่กวนสมาธินะโจ้แล้วเดี๋ยวผมก็จะต้องเก็บของลงแล้วนะครับทุกคน เอาขอบคุณทุกคนที่ตามขออนุญาตนะครับวันนี้นะโจ้จัดมาเต็มเลยนะครับทุกคนดูนะครับอุปกรณ์วันนี้ ชาเขียวชาเหลืองเต็มเลยครับ <laughs> วันนี้มาขายนะโจ้หน่อยนึง <laughs> ขออนุญาตเก็บของ ลงไลฟ์เลยแล้วกันนะครับ นะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับวันนี้ของผมก็เต็มหลังรถเลยทีเดียว นะเดี๋ยวไปชมกันครับว่าวันนี้ นะ นะครับอันนี้คือเป็นด้านหน้าเนาะ โซนก็จะเป็นอย่างนี้ครับบรรยากาศทางเข้าอย่างนี้ของผมลงไปนี่ครับอยู่ด้านหลัง เนาะ อุปกรณ์เต็มเลยทีเดียว เอาขอบคุณที่ติดตามครับทุกคนเดี๋ยวรอชมกันครับว่าวันนี้ ซีมานโมหมาน จุบๆครับ